เตากันหน่อยครับ ตอนนี้ติดเต็มที่แล้วนะครับ แต่ยังไม่เต็มกำลังของเตานะครับ เพราะว่าเพิ่งจะติดได้ ช่วงเต็มกำลังก็คือผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ เห็นไหมถ่านยังแดงอยู่เลย ไฟ มันจะไม่ได้พุ่งแบบของเหมือนเหมือนของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ต้องเป็นเจ็ตเทอร์โบเนื่องด้วยหัวแก๊สที่ครอบ รูแก๊สเอาไว้นะครับ นี่ครับ จุดครั้งที่สอง ก่อนจะส่งแบบให้เพื่อนๆพี่ๆไปทำไปลองทำใช้ สิ่งที่ผมพูดได้แน่นอนคือถ่านที่ได้ผมมั่นใจได้เลยครับ ดีแน่นอน ติดแล้วครับ ปล่อยได้แล้ว แต่ยังไม่เต็มกำลังนะครับ ขอเป็นอีกหนึ่งครับในแนวทาง เมื่อก่อนตอนผมเข้ามาใหม่ๆ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็เป็นแนวทางให้กับผม แล้วก็ขอบคุณครับ